มาพูดถึงเรื่องของ Imperial ลาดพร้าวนะคะที่เราพูดไปเมื่อช่วงที่แล้วนะคะแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะเขาบอกชั้น
ค่ะ
เจ็ด ที่นี่เนี่ยแรงงานต่างด้าวเขาคึกคักกันมากเลยกิจกรรมอะไรนะคะ
อืม
น้องกอย่าไอรดานะคะ ไปติดตามกันเลยนะคะ ในช่วงวันใหม่ Night Life ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะคุ้นชินกับสยามสแควร์นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งรวมตัวของวัยรุ่นไทยค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ทราบนะคะว่ากลุ่มวัยรุ่นเมียนมาที่เข้ามาทำงานที่นี่ เขามีแหล่ง hang out กันที่ไหน วันนี้นะคะก็จะพามาลานสเก็ตแห่งนี้ค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งรวมตัวของพวกเขาไปทำความรู้จักที่นี่กันค่ะ
ในพื้นที่ขนาดไม่ใหญ่โตมากนักแห่งนี้ค่ะ คราคร่ำไปด้วยกลุ่มวัยรุ่นสัญชาติเมียนมา ทั้งชาวพม่า ไทยใหญ่ มอญแล้วก็กะเหรี่ยง ที่มารวมตัวการเล่นกีฬา extreme อย่างโรลเลอร์เบดค่ะ ตอนนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมในกลุ่มวัยรุ่นเมียนมาที่เข้ามาทำงานอยู่ในเมืองไทยเลยค่ะอย่างโก้เองเป็นวัยรุ่นเมียนมาที่ทำงานอยู่ในเมืองไทยมานานถึงหกปีแล้วค่ะเขาเล่าว่าทำงานอยู่แถวมีนบุรี โดยก็จะใช้เวลาว่างๆมาเจอเพื่อนๆ แล้วก็เล่นโรลเลอร์เบดกันเป็นประจำ สัปดาห์ละสี่ครั้งเลยค่ะ โดยหนึ่งวันก็จะใช้เวลาในการเล่นประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ตอนนี้เนี่ยฝึกเล่นมาได้ปีกว่าๆแล้ว โอ้โห ลีลาไม่ใช่ย่อยเลยค่ะ
ผมชอบที่นี่ครับ มีความสุขมาก อยากให้มีเยอะ จะได้มีคนเล่นเยอะๆ จะได้มีเพื่อนเยอะ
ส่วนสาวน้อยหน้าตาน่ารักคนนี้ค่ะ เธออยู่เมืองไทยนาน สี่ ปีแล้ว ฝึกเล่นโรลเลอร์เบดมาก็ หก เดือนแล้วค่ะ บอกว่าชอบที่นี่มาก เพราะว่านอกจากจะได้มาออกกำลังกาย ก็ยังเปรียบเหมือนสถานที่นัดเจอเพื่อนๆในรอบสัปดาห์ด้วย
รู้สึกมีความสุขค่ะ มาแล้วได้เจอเพื่อนเยอะๆค่ะ ได้มารู้จักคนเยอะๆค่ะ
การเล่นโรลเลอร์เบดของที่นี่นะคะ มีทั้งเล่นแบบเดี่ยวๆ เล่นรวมกันเป็นกลุ่ม หรือว่าจะเข้าแถวแล้วก็สไลด์ต่อกันไปก็มีเหมือนกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่นี่ก็ยังเปรียบเหมือนกับสถานที่แสดงออกของพวกเขาอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลีลาการทรงตัวบนเครื่องเล่น หรือว่าจะเป็นแฟชั่นการแต่งกายแบบเป็นกลุ่ม ที่บอกได้เลยนะคะ ว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆค่ะ บรรยากาศการเล่นโรลเลอร์เบดแบบนี้นะคะ ได้รับความนิยมมา สอง ปีแล้วค่ะ โดยวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ จะเป็นช่วงเวลาที่คึกคักเป็นพิเศษ มากที่สุดก็จะมี สามร้อย คนต่อรอบของการเล่น บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ทั้งวันเลยค่ะ ลากยาวมาจนถึงเวลาห้างปิดเลยทีเดียวค่ะ
ช่วงแรกที่เปิดมาคือก็บอกว่าไม่ได้คาดหวังว่าจะมีกลุ่มลูกค้านะครับที่เป็นกลุ่มแรงงานหรือกลุ่ม เอ ซี เนี่ยมาเยอะนักนะครับนะก็คือเราคาดหวังว่าเออเป็นเด็กมัธยมเด็กธรรมดาที่สนใจเล่นนะครับแต่ทีเนี้ยพอเขามาต่อในเรื่องของบัตรการทำงานกันแล้วเนี่ยครับเขาขึ้นมาใช้บริการ พอเราสอนเขาไปเนี่ยเขาบอกกันปากต่อปาก แล้วพอเขาขึ้นมาเยอะขึ้น เราก็เลยปรับกลยุทธ์ว่าเราต้องเอาลูกค้ากลุ่มนี้แหละเป็นลูกค้ากลุ่มหลักของเราแล้วครับและคือบรรยากาศที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วเขาเขาผ่อนคลายนะครับผม
ส่วนร้านค้าต่างๆก็มีการปรับตัวตามไปด้วยเพื่อให้เข้ากับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะโดยก็จะมีการนำสินค้าแฟชั่นทั้งเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องประดับสติกเกอร์แล้วก็ต่างหูธงประจำชาติหรือว่าธงประจำรัฐมาวางจำหน่ายเรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนกับศูนย์รวมด้านความบันเทิงแฟชั่นแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นเมียนมาในบ้านเราจริงๆค่ะ
คุณผู้ชมคะที่นี่นะคะ นอกจากจะเป็นแหล่งพบปะเพื่อนฝูงของพวกเขา ก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ผ่อนคลาย ที่พวกเขาจะได้ชาร์จพลัง เพื่อพร้อมสำหรับการทำงานในวันต่อๆไปของพวกเขาด้วยกอย่าไอรดารายงานค่ะ บ๊ายบาย
นี่น้องกอย่าน่าจะเกาะไปกับเขาด้วยนะคะอ๋อเออ
โอ้โห นั่นน่ะสิอุตส่าห์ใส่หมวก
อืม
นี่นะคะน่ารักมาก
ไม่รู้ได้ลองกับเขาหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ
แต่ละทีมนะคะเขาบอกว่าเขาจะรวมกลุ่มกันมา จะมีอ c เซสซอรีที่ไม่เหมือนกันด้วยอ่าบางทีมเขาจะมีผ้าพันคอ
อ๋อ
บางทีมเขาจะเป็นลายเสือสีชมพูนี่น่ารักมาก
ใช่ เดี๋ยวถ้าไม่เตรียมมาก็ไปซื้อเอาเมื่อสักครู่ที่เขามา
ก็เป็นเทรนด์ของเขา
ใช่
แขวนแขวนขาย
ค่ะ
ครบวงจรนะ
เต็มไปหมดเลยนะ ใช่
อืม
เออ
สนใจแล้วสิ
อ่ะน่าสนใจวันอาทิตย์พอดี
อ่า <laughs> ไปได้ไปร่วมได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเอาล่ะ
ค่ะ